ความคืบหน้า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ต้องขายนักเตะออกก่อนซื้อเชสโก้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจแล้วว่าเบนจามินเชสโก้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งในการเสริมทัพตำแหน่งศูนย์หน้าช่วงซัมเมอร์นี้ และฝั่งสโมสรเองก็มั่นใจว่าไม่จำเป็นต้องขายใครออกก่อนถึงจะสามารถคว้าตัวของหัวหอกแอร์เบไลซิกด้วยตามรายงานของไซมอนสโตนจาก บี บี ซี ช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาเชสโก้มีข่าวเชื่อมโยงกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอย่างหนักท่ามกลางความไม่แน่นอนเกี่ยวกับอนาคตของอเล็กซานเดอร์ อีซัก อย่างไรก็ตามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเองก็ได้มีการติดต่อกับไลซิกเกี่ยวกับตัวแข้งชาวสโลวีเนียแล้ว โดยดาวยิงวัย ยี่สิบสอง ปีมีข้อตกลงไม่เป็นทางการกับต้นสังกัดว่าหากมีทีมระดับท็อปยื่นข้อเสนอราว เจ็ดสิบ ล้านปอนด์เข้ามาเขาจะสามารถย้ายทีมได้ แม้แมนยูไนเต็ดนั้นจะสนใจโอลี่วัตกินด้วยแต่แอสตันวิลล่าก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ต้องการขายกองหน้าวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้ซึ่งปีศาจแดงก็ยอมรับว่าไม่สามารถทุ่มเงินเกินเหตุเพื่อซื้อวัตกินได้ เพราะอายุที่มากขึ้นทำให้ไม่มีมูลค่าขายต่อในอนาคต เชสโกอาจไม่ใช่สไตล์ที่รูเบนอโมริมชื่นชอบเพราะยังไม่มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกแต่เขานั้นกลายเป็นหนึ่งในกองหน้าอายุน้อยที่น่าจับตามองที่สุดในยุโรป โดยยิงไป สามสิบเก้า ประตูจาก แปดสิบเจ็ด นัดให้กับไลซิกและด้วยความสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรก็จะช่วยเพิ่มมิติความแข็งแกร่งในแนวรุกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้อีกด้วย แหล่งข่าวจากฝั่งโอลด์แทรฟฟอร์ดยืนยันว่าสโมสรไม่จำเป็นต้องขายนักเตะก่อนถึงจะเสริมทัพได้แม้ว่าจะใช้เงินไปแล้วเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านปอนด์กับการคว้าตัวของ มาเทอุส คุนยาและไบรอัน เอเรมโบโมในซัมเมอร์นี้แต่พวกเขาก็ยอมรับว่าจำเป็นที่ต้องหารายได้เพิ่มเข้ามาบ้างโดยตอนนี้ยังไม่มีทีมใดยื่นซื้อผู้เล่นกลุ่มบรอมสควิต อย่างอเลนันโดร กรานาโช เจเดน ซานโช แอนโทนีและ ไทเรียวมาเลเซียซึ่งทั้งหมดถูกตัดชื่อออกจากทีมชุดทัวร์พรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่สหรัฐอเมริกา ความคืบหน้าถัดมาแมนยูล้มดีลล่าตัวของมาร์ติเนสเฝ้าเสาเหตุติดสองปัญหาใหญ่ ผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดชื่อของเอมิลิโน มาร์ติเนสออกจากลิสต์เสริมทัพนายด่านเหตุค่าตัวสูงวิลล่าไม่ปล่อยยืมส่วนอนาคต โอนาน่าและบายินดียังไม่แน่นอนส่งผลให้แผนการหาโกใหม่ถูกพักไว้ก่อน ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงจับตาความเป็นไปได้ในการเสริมทัพผู้รักษาประตูในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้ แต่จากการรายงานของรอรี่ วิทเวล นักข่าวระดับ tier หนึ่ง สายผีแดงของ The Athletic ระบุว่าขณะนี้ทัพปีศาจแดงยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนในตำแหน่งนายด่าน แม้จะมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความสนใจ เอมิลิโน มาร์ติเนส ผู้รักษาประตูดีกรีแชมป์โลกจากแอสตันวิลล่า แต่ดีลดังกล่าวนั้นถูกตัดออกไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากวิลล่าไม่ต้องการปล่อยยืม และตั้งค่าตัวสูงลิบลิ่วอยู่ในช่วง สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ ขณะที่นักเตะวัย สามสิบสอง ปียังมีสัญญาเหลือถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ซึ่งยิ่งทำให้ต้นสังกัดสามารถยึดราคาขายตามมูลค่าระยะยาวได้เต็มที่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเคยได้ยื่นข้อเสนอขอยืมตัวของมาร์ติเนสไปก่อนหน้านี้ แต่ถูกปฏิเสธโดยทันที โดยทีมผีแดงนั้นยังคงชั่งน้ำหนักการตัดสินใจในตลาดนักเตะ เพราะสถานการณ์ขององเดรโอนาน่ายังไม่มีท่าทีจะย้ายออก ขณะที่อันทอย บายินดี ก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวชัดเจนเช่นกัน นั่นทำให้การเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูในตอนนี้ต้องรอให้มีนักเตะขาออกเสียก่อน หากไม่มีการเคลื่อนไหวจากฝั่งโอนาน่าหรือบายินดี การหานายด่านคนใหม่อาจจะต้องถูกพักไว้ชั่วคราว ความคืบหน้าถัดมาลดแล้วลดอีก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหั่นค่าตัวของซานโชอีกครั้ง หลังยังไม่มีทีมไหนยื่นข้อเสนอซื้อ หวั่นขายไม่ออก แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหั่นค่าตัวของเจดอนซานโชอีกรอบ เหลือเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หลังหลุดแผนทำทีมของรูเบนอโมริมแบบหมดอนาคต สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจลดค่าตัวของเจดอนซานโช ปีกทีมชาติอังกฤษเหลือเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์ หลังเจ้าตัวนั้นไม่อยู่ในแผนการทำทีมของรูเบนอโมริม และกลายเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกกันตัวไว้ไม่ให้เดินทางร่วมทีมกับปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกา ซานโชในวัย ยี่สิบห้า ปี ย้ายจากดอร์ทมุนด์มาร่วมกับทีมปีศาจแดงด้วยค่าตัวมหาศาลถึง เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งออกมาได้ และเคยมีปัญหาส่วนตัวกับเอริกเทนฮากจนหลุดจากทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลที่ผ่านมา แม้ก่อนหน้านี้แมนยูจะตั้งค่าตัวไว้ที่ สี่สิบ ล้านปอนด์ก่อนค่อยๆจะลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบ ล้านปอนด์แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีดีลใดเกิดขึ้นทำให้ล่าสุดนั้นสโมสรตัดสินใจหั่นราคาอีกรอบเหลือเพียง สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยในเวลานี้ทั้งยูเวนตุส นาโปลีและอดีตต้นสังกัดอย่างดอร์ทมุนด์ต่างจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดซึ่งนิโก้โควัช เทรนเนอร์ของดอร์ทมุนด์นั้นก็ต้องการดึงแข้งรายนี้กลับมาสู่ทีมอีกครั้งหลังเคยยืมตัวใช้ช่วงครึ่งหลังของซีซั่นก่อนและส่งลงเล่นในนัดชิง ยู ซี แอล ที่เวลบรี สัญญาของซานโชกับยูไนเต็ดนั้นยังเหลืออีกหนึ่งปีโดยรับค่าเหนื่อยถึง สามแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคในการย้ายทีมของเจ้าตัว ความคืบหน้าถัดมาเชสโก้จ่อเสร็จแมนยูดิวหงอิซักสะดุด นิวคาสเซิลไม่ยอมขายถ้าไม่ได้กองหน้าใหม่ แมนยูไนเต็ดจ่อบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับเชสโก้ดิวลิเวอร์พูลอิซักสะดุด สามสิบเอ็ด กรกฎาคมจากกรณีที่อเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของสาลิกาดงนิวคาสเซิลแสดงความต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้จะเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกสามปีก็ตามท่ามกลางกระแสข่าวได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ด้านของโฟเรียนเพรเทมแบกเปิดเผยว่าอเล็กซานเดอร์อิซักตกลงสัญญาส่วนตัวกับลิเวอร์พูลจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด แบ่งเป็นสัญญาเบื้องต้น ห้า ปีและออปชั่นต่อเพิ่มอีกหนึ่งปีรับค่าเหนื่อยสัปดาห์ละประมาณ สองแสนหกหมื่นห้าพัน ปอนด์แม้ดีลเหมือนจะคืบหน้ามากๆแต่ล่าสุด เดอะเมล รายงานว่า ดีลนี้อาจสะดุดเนื่องจากนิวคาสเซิลนั้นกังวลว่ากำลังพลาดเป้าหมายอันดับหนึ่งอย่าง เบนจามินเชสโกกองหน้าแอร์เบรไรซิกที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นกำลังไล่ล่าอย่างจริงจังโดยคาดว่ามีค่าตัวราวๆ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หากนิวคาสเซิลไม่สามารถคว้าตัวของเชสโกได้พวกเขาจะไม่ยอมขายอิซักยกเว้นหาตัวแทนได้ก่อนตลาดปิดวันที่หนึ่งกันยายนโดยมีชื่อของโยฮันวิสซาจากเบรนฟอร์ด โรดริโกมูนิสจากฟูแล่มและโอรีวัสกินจากแอสตันวิลล่าเป็นตัวเลือกที่ถูกจับตามองอยู่ในขณะนี้